สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมกราคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจิตใจการเงินการงานความรักสุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนจะไปกันไม่ขออะไรมากครับไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ไม่ต้องส่งต่อครับแค่กดติดตาม channel นี้ให้อาจารย์หน่อยแค่นั้นก็พอแล้วครับไปที่ด้านจิตใจกันก่อนครับด้านจิตใจนะครับสำหรับคนลัคนาราศีมีนพี่ปะเก๋าของอาจารย์นะครับดาวประจำตัวในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 มกราคมนะครับยังโคจรถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงแรกนะครับด้านความคิดนั้นจะไม่ค่อยดีมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะหรือเหมือนเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปยังดีที่นะครับดาวประจำตัวที่อยู่ในภพการเงินนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวการเงินเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็จะคิดแต่เรื่องการหาเงินคิดแต่เรื่องการงานแต่ดูแล้วมีโชคเข้ามาช่วยครับทำให้มีเงินมีทองได้อย่างที่ต้องการแต่ดูแล้วในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะและนะครับด้วยความที่ดาวเกตนั้นกุมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวก็เลยทำให้นะครับในช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นวายคิดไปเรื่อยบางทีอาจจะฟุ้งซ่านมากจนเกินไปบางทีอาจจะต้องนั่งเงียบๆใช้สมาธิหรืออ่านหนังสือบ้างก็จะดีไม่น้อยครับและในช่วงนี้ดาวราหูครับโคจรมาทับลัคนา1ปีครับคือตั้งแต่ปี 66 นะครับไปจนถึงปี 68 เดือนพฤษภาคมดาวราหูจะอยู่ตรงนี้ดาวราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศเพราะฉะนั้น ถ้ามองสำหรับคนลัคนาราศีมีนน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับจะเปลี่ยนไปด้านไหนว่ากันไปอีกทีนึงแต่ด้วยความที่ดาวราหูเสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นพี่ปะเก๋าหรือคนลัคนาราศีมีนก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติโหราศาสตร์หรือการนั่งสมาธิอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ในช่วงนี้เซนส์ค่อนข้างแรงครับหลังจากนั้นในวันที่ 9 มกราคมนะครับดาวพุธย้ายราศีดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติแต่ยังคงเสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่ครับก็คือยังเสวยทลิโทฤกษ์อยู่นะครับด้านจิตใจก็ยังเหมือนเดิมแต่มีความมุ่งมั่นมากขึ้นและนะครับมีความรอบคอบในเรื่องความคิดมากขึ้นแต่ถ้าจะให้นะครับมีเรื่องที่มันต้องใช้ความสำคัญในการต่อรองค่อนข้างสูงนั้นอาจารย์แนะนำจะเป็นช่วงหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ 15 นะครับและดาวศุกร์ย้ายในวันที่ 20 วันที่ 29 ครับดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในภพลาภะ ลาภะแปลว่าความสำเร็จ และดาวพฤหัสเองจะเสวยมหัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์พ่อค้าในช่วงวันที่ 29 มกราคมเวลา 6 โมงเช้าเลยเรียกว่าเปิดเป็นวันเช้าวันใหม่มาก็นะครับเสวยฤกษ์ดีเลย เพราะนั้นในช่วงเดือนมกราถ้าจะมีการต่อรองอะไรจริงๆ แนะนำเป็นช่วงที่ 29 30 31 มกราคมเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับด้านจิตใจครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องรายได้กันนะครับ ก่อนจะไปนะครับก็ฝากนะครับสำหรับท่านใดถ้าอยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์นะครับ สามารถโอนเข้ามาได้ที่ PromptPay ครับ เบอร์โทร 0934512345 นะครับ ชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาธยักษะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับ เราไปดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันครับ ปรากฏว่าดาวเกตแล้วก็ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของพี่ปะเก๋าเนี่ยอยู่ในภพการเงิน ดาวพฤหัสเองนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดี เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า สิ่งที่จะทำให้ท่านไม่เหลือเก็บหรือมีค่าใช้จ่ายนั้นเกิดจากการกระทำหรือตัวท่านเองนะครับ ไม่ใช่มีอะไรมาทำให้เสียหายนะครับ แต่ด้วยความที่พฤหัสกับอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินนั้นเป็นเกษตรสลับเรือน คืออังคารอยู่เรือนพฤหัส พฤหัสอยู่เรือนอังคาร อาจารย์กลับมองว่าในช่วงนี้อย่างไรเสียก็จะมีรายได้เข้ามานะครับ แต่ในช่วงแรกวันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 นั้นนะครับ อย่าเพิ่งซื้อของมีราคาครับ แม้ว่าจะมีรายได้เข้ามา เพราะดาวพฤหัสเองก็ได้ราชาโชคดาวอังคารเองนะครับ ก็เป็นเกษตรสลับเรือน ดาวอังคารนั้นติดพิษนาค เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 นะครับ อย่าเพิ่งซื้อของมีราคาจะได้ของที่มีตำหนิหรือซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นาน หรือบางทีซื้อไปเสร็จหลังจากซื้อเสร็จมีโปรโมชั่นลดราคาทำให้กลายเป็นว่าซื้อของแพงโดยใช่เหตุครับ หลังจากนั้นพอวันที่ 9 ดาวพฤหัสดาวจิตใจกลับมาเดินเป็นปกติครับ และดาวอังคารนั้นก็ออกจากนะครับพิษนาคแล้วแต่ดาวอังคารยังเสวยทาริโทเลิกอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่นะครับเป็นค้าขายพ่อค้าแม่ค้าในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 14 มกราคมจะต้องจัดโปรโมชั่นครับลดแลกแจกแถมมีโปรซื้อ 1 แถม 2 อะไรก็ว่าไปลักษณะนั้นจะทำให้มียอดขายดีขึ้นครับ แล้วในวันที่ 9 ดาวพุธย้ายราศีครับ พอดาวพุธย้ายราศีในช่วงนี้จะมีรายได้จากการเป็นตัวแทนเป็นนายหน้านะครับ และดาวอาทิตย์เองนะครับก็อยู่กับดาวอังคาร ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริเพราะฉะนั้นถ้าใคร อยากเป็นหนี้เช่นกู้บ้านนะครับกู้รถหรือมีบ้านอยู่มีที่ดินเปล่าอยู่อยากจะให้เช่าก็สามารถประกาศขายได้นะครับแต่นะครับช่วงที่ดีจะเป็นช่วงหลังจากวันที่ 14 เป็นต้นไปเพราะดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินนั้นได้มหัทธโนฤกษ์แสดงว่าหลังจากวันที่ 14 ไปการเงินที่ดีคล่องอยู่แล้วจะดีกว่าเดิมอีกมากมายครับและสามารถซื้อของใหญ่ซื้อของมีราคาได้หลังจากนั้นวันที่ 15 ดาวอาทิตย์ย้ายราศีเหลือเพียงดาวอังคารและดาวพุธแต่ดาวพุธเองนั้นเดินค่อนข้างเร็วนะครับดาวพุธนั้น ในช่วงวันที่ 9 จนถึงวันที่ 16 นั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีถ้าเราต้องซื้อบ้านซื้อรถแนะนำให้เลยวันที่ 16 มกราคมไปก่อนครับหลังจากนั้นวันที่ 20 มกราดาวศุกร์ย้ายราศีดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับ ท่านจะได้รับข่าวดีหรือนะครับมีโอกาสด้านการเงินเกิดจากการเพื่อนแนะนำหรือไปติดต่อมี connection อะไรลักษณะนั้นจะสามารถนะครับมีรายได้เป็นรายได้ก้อนใหญ่เกิดจากความหวังดีสิเนหาแต่อย่าลืมนะครับถ้าเขาแนะนำแล้วต้องมีผลตอบแทนให้เขาเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะตอบแทนแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะดาวศุกร์ในช่วงแรกยังเสวยฤกษ์ไม่ดีครับหลังจากนั้นวันที่ 23 ดาวมฤตยูครับกลับมาเดินเป็นปกติสำหรับแม่ค้าขายของออนไลน์อะไรต่างๆนะครับด้านการค้าการขายการยิงแอดด้านโซเชียลจะกลับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับและในช่วงวันที่ 29 อย่างที่บอกนะครับดาวพฤหัสก็เสวยมหัทธโนฤกษ์ดาวอังคารก็เสวยมหัทธโนฤกษ์เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเท่ากับว่าในช่วงเดือนมกราและก็กุมภานั้นดาวการเงินของพี่ปะเก๋าคือดาวอังคารนั้นจะส่งผลดีถึง2เดือนด้วยกันนะครับเรียกว่าเป็นช่วงหาเงินง่ายแล้วก็ได้เงินไม่ยากแถมได้เงินเยอะอีกต่างหากแต่ถ้านะครับจะขายเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของมือสองที่ดินเปล่าของเก็บสะสมแนะนำให้รอจนถึงวันที่ 31 เสียก่อนเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์นั้นจะเสวยฤกษ์ดีในช่วงวันที่ 31 มกราคมครับดูแล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง นะครับการเงินแล้วก็ด้านจิตใจครับทีนี้เราไปดูเกี่ยวกับด้านสุขภาพกันนิดนึงครับ นะครับด้านสุขภาพในช่วงแรกจะไม่มีดาวอะไรนะครับอยู่ในภพมรณะเลยตัวดาวมรณะเองก็เป็นดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ก็อยู่ในตำแหน่งที่เป็นประแปลว่าไม่ใช่ของตัวเองแต่ดาวศุกร์นั้นเล็งกับดาวมฤตยูซึ่งดาวมฤตยูกว่าจะกลับมาเดินเป็นปกติต้องรอจนถึงวันที่ 23 มกราคมเพราะฉะนั้นถ้าใครสายรักสวยรักงามอยากจะทำศัลยกรรมทำนู่นทำนี่ทำนั่นถ้าเป็นอาจารย์อยากจะแนะนำก็คือ 1 ให้ดาวมฤตยูครับกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่ 23 นะครับมกราคมและดาวศุกร์ต้องเสวยฤกษ์ดีครับซึ่งดาวศุกร์เองจะเสวยฤกษ์ดีในช่วงวันที่ 31 มกราคมเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ 31 มกราเป็นต้นไปถ้าใครนะครับรักสวยรักงามก็น่าจะเป็นช่วง 31 มกราเป็นต้นไปจนถึงช่วงเดือนกุมภาเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับในช่วงแรกในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 20 ดาวมรณะคือดาวศุกร์นะครับอยู่กับดาวพุธแต่อย่างที่บอกดาวมรณะเป็นประเพราะฉะนั้นเรื่องการเจ็บเนื้อเจ็บตัวอาจารย์ให้แค่เต็มร้อยเนี่ยเหลือแค่ 20% หรือบางทีอาจจะไม่โดนเลยก็ได้นะครับแต่ในช่วงวันที่ 12 จนถึงวันที่ 20 นั้นดาวศุกร์ติดพิษเขี้ยวสุกรเพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบเลือดให้ดีในช่วงดังกล่าวครับแล้วก็ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับเพราะดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ในราศีพิจิกอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องรถเฉี่ยวรถชนนิดนึงนะครับเพราะมันไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวพันธุแปลว่าบ้านแล้วก็รถยนต์ครับหลังจากนั้นวันที่ 9 ดาวพุธย้ายราศีวันที่ 15 ดาวอาทิตย์ย้ายราศีครับและวันที่ 20 ดาวศุกร์ย้ายราศีได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งดาวศุกร์ที่ย้ายราศีตรงนี้ดาวศุกร์จะติดพิษนาคอยู่ประมาณนะครับตั้งแต่วันที่ 20 จนถึงวันที่ 28 เลยเพราะฉะนั้นดูตามนี้ตั้งแต่ 20 จนถึง 28 ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนะครับการจมน้ำน้ำร้อนลวกนะครับภูมิแพ้ผิวหนังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเรื่องความร้อนน้ำร้อนแล้วก็เรื่องระบบไหลเวียนโลหิตอีกสักรอบหนึ่งครับหลังจากนั้นนะครับดาวศุกร์จะเสวยฤกษ์ทลิตโทฤกษ์อยู่แต่ไม่ติดพิษและจะเริ่มดีอย่างชัดเจนในช่วงวันที่ 31 อย่างที่อาจารย์บอกถ้าจะมีการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นของมือสองเป็นที่ดินเปล่าเป็นอะไรอย่างนี้แนะนำให้เลยวันที่ 31 มกราคมไปก่อนนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ที่ไม่ดีคือตั้งแต่ 21 จนถึงวันที่ 31 นั้นถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วก็รักษายากเพราะดาวมรณะมันได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าดูประกันนิดนึงถ้ายังไม่ต่อหรือราคาประกันมีโปรโมชั่นไม่แพงก็ซื้อไว้ในช่วงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 20 อาจารย์ว่าไม่น่าจะเกิดอะไรหนักหน่วงแต่ 20 จนถึงวันที่ 31 นั้นต้องระวังพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟความร้อนนะครับแล้วก็มันอยู่กับดาวอังคารด้วยนะครับอาจจะต้องระวังคุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงนี้เพิ่มอีกนิดหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้ เราไปดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับเนื่องจากดาวการงานจะต้องลิงก์กับดาวการเงินคือดาวอังคารในช่วงแรกอังคารและพฤหัสจะเป็นเกษตรสลับเรือนนะทั้งเดือนมกราคมเลยเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้จะย้ายงานจะเปลี่ยนงานจะเริ่มงานนะครับก็จะสามารถทำได้ทนทำได้ยาวทำได้นานแต่ในช่วงแรกในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 งานที่เข้ามาอาจจะเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบทำแล้วจบไปเริ่มใหม่ไม่ได้มั่นคงแต่ว่าอาจจะมีให้ทำเรื่อยๆนะครับเพราะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาวการงานนั้นโคจรถอยหลังอยู่แต่หลังจากวันที่ 9 เป็นต้นไปดาวพฤหัสจะกลับมาเดินเป็นปกติแสดงว่างานที่เข้ามาจะเป็นงานที่ทำได้ทนทำได้ยาวนะครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นดาวพฤหัสและก็ดาวอังคารเองนะครับดาวอังคารจะเสวยฤกษ์ดีนะครับในช่วงหลังจากวันที่ 14 มกราคมไปแล้วเพราะฉะนั้น นะครับถ้าอยากได้เงินเดือนสูงๆต่อรองเรื่องเงินเดือนแล้วดีนะครับจะต้องคุยงานหลังจากวันที่ 14 มกราคมไปแล้วนะครับแต่เนื่องจากในตรงนี้อังคารนะครับอยู่กับอาทิตย์เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของด้านเซลล์อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะโดนเอาเปรียบคืออาจจะเขาเรียกว่ารายได้โอเคแต่งานเหนื่อยกว่าปกติเพราะดาวพฤหัสก็ยังไม่ได้เสวยฤกษ์ดีอยู่ส่วนใครที่อยากย้ายงานเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นงานใหม่ๆก็จะแนะนำถ้าเป็นไปได้ก็เริ่มนะครับ29 30 31 มกรานะครับเท่ากับว่าในช่วงเดือนมกรานี้หางานไปก่อนแล้วค่อยไปเริ่มในช่วง29 30 31 มกราจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดและไม่แนะนำให้เริ่มงานในช่วง วันเสาร์นะครับไม่แนะนำให้เริ่มงานในช่วงวันเสาร์ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเริ่มอะไรอย่าทำอะไรในช่วงวันเสาร์ทีนี้เรามาดูสิครับว่าจะมีงานอะไรเข้ามาบ้างนะครับในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 ดาวพฤหัสถอยหลังไม่แนะนำนะครับแต่ว่างานนั้นมันอยู่กับดาวอาทิตย์อยู่ในภพการงานนะครับแล้วก็อยู่ในภพการเงินสลับที่กันเพราะนั้นก็จะเป็นงานวิเคราะห์งานที่ต้องใช้การตัดสินใจแต่เนื่องจากดาวการงานได้ราชาโชคนะครับคนลัคนาราศีมีนถ้าไม่โชคร้ายจนเกินไปอาจารย์ว่าอย่างไรก็น่าจะมีงานเข้ามาครับหลังจากนั้นดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติงานจะเริ่มมั่นคงขึ้นนะครับแต่ดูแล้วนะครับยังโดนเอาเปรียบเรื่องนะครับการใช้แรงงานแล้วก็เงินเดือนอยู่หลังจากนั้นวันที่ 9 ดาวพุธย้ายราศีก็จะเป็นงานเกี่ยวกับด้านการเอกสารคดีความการฟ้องร้องเช่นไปทำบริษัททนายความบัญชีอะไรเงี้ยนะครับเขามีปัญหาอยู่ก็ไปแก้ให้เขาลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่ 15 ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นงานพูดคุยตัวแทนนายหน้างานอสังหาริมทรัพย์งานเกี่ยวกับครอบครัวหรือทำร่วมกับที่บ้านนะครับหลังจากนั้นวันที่ 20 ครับดาวศุกร์ย้ายราศีทีนี้จะเป็นงานที่ได้พบปะกับคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยนะครับและเป็นงานที่ อาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศนะครับจะให้ดีนะครับก็คุยหลัง 23 ไปก่อนให้ดาวมฤตยูนั้นกลับมาเดินเป็นปกติถ้าเป็นงานเกี่ยวกับด้านเซลล์ตัวแทนนายหน้าหรือต้องพบปะพูดคุยอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่ 29 ดาวพุธย้ายราศีในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่จะเริ่มงานครับเพราะอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรอย่างไรเสียจะมีคนสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับยอดขายการขายหรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆและดาวพฤหัสก็ได้มหัทโนฤกษ์เพราะฉะนั้น 29 30 31 ในเดือนมกรานี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดในเดือนถ้าจะเริ่มงานย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงดังกล่าวนะครับส่วนการจะสร้างหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับดาวช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับจนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์อังคารนั้นจะเสวยฤกษ์ดีมากๆและก็เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หามุมดีๆถ้าจะเปิดธุรกิจเปิดกิจการอะไรเงี้ยนะครับสามารถทำได้เพียงแต่ว่าอย่าเปิดวันศุกร์แล้วก็อย่าเปิดวันเสาร์ก็พอแล้วครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการงานครับส่วนด้านลูกค้านะครับอาจจะต้องมีลดแลกแจกแถมสักหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากวันที่นะครับ19เป็นต้นไปก็สามารถที่จะทำการค้าได้แบบปกติไม่ต้องจัดโปรโมชั่นนะครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุดท้ายกันครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์สามารถโอน PromptPay มาได้ที่นะครับเบอร์โทร 0934512345 นะครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทยักษะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านความรักกันนะครับดาวความรักเป็นดาวพุธนะครับเริ่มต้นมานั้นดาวพุธนั้นก็เสวยสมโนฤกษ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านมีความสามารถเฉพาะทางและก็จะคบกันได้ยืดยาวอยู่นะครับเพราะว่าได้คู่ธาตุแต่ดูตามนี้จะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศนะครับการเงินเข้ามาค่อนข้างหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะครับแต่ดูมุมดาวแล้วอาจจะมีเรื่องความคิดนะครับไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่หลังจากนั้นวันที่ 9 มกราคมดาวพุธย้ายราศีดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติเนื่องจากดาวพุธเป็นประเพราะฉะนั้นอาจจะเจอในที่ทำงานหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดหรือนะครับเป็นคนที่เคยมีแฟนมาก่อนมีครอบครัวมาก่อนด้านการเงินใช้เงินค่อนข้างเก่งมากแต่ข้อดีคือเป็นคนที่มีรายได้เสริมค่อนข้างดีถ้าเจอคนในช่วงนี้พยายามถามว่ามีรายได้ที่2ไหมแต่ถ้ามีรายได้ทางเดียวไม่แนะนำให้รับเข้ามาเพราะเป็นคนใช้เงินเก่งแต่ถ้ามีรายได้หลายทางนะครับก็สามารถที่จะรับเข้ามาได้เป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีเนื้อหอมเจ้าชู้นะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆนิดนึงแต่ท่านจะเจอที่ทำงานเป็นส่วนใหญ่ครับหลังจากนั้นนะครับดูตามนี้แล้วจะเป็นการคบแบบท่านอาจจะต้องเสียเปรียบอย่างใดอย่างหนึ่งนะเพราะดาวพุธนั้นก็ยังเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีอยู่หลังจากนั้นวันที่15 มกราครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีวันที่ 20 มกราดาวศุกร์ย้ายราศีดาวพุธจะเริ่มเสวยฤกษ์ดีนะครับก็คือมหัทธโนฤกษ์ในช่วงที่ 19 มกราคมเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหลังจากวันที่ 19 มกราคมจะเป็นคนวินวินคือไม่เอาเปรียบนะครับแล้วก็มีเกณฑ์จีบติดในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับดูแล้วนะครับค่อนข้างเนื้อหอมน่ารักตะมุตะมิมีอารมณ์ขันมีอะไรต่างๆแต่สิ่งที่จะมีปัญหาคือช่วงนั้นพฤหัสกับอังคารนั้นยังจะเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะนั้นท่านจะชอบแบบถวายหัวคือเปกับเขาสุดๆนะครับเพราะนั้นต้องระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยหลังจากนั้นวันที่ 23 ดาวมฤตยูกลับมาเดินเป็นปกติครับวันที่ 29 ดาวพุธ ย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพลาภะในช่วงนี้ท่านจะเจอคนถูกใจได้ง่ายแล้วก็มีเกณฑ์จะตกลงกันเป็นแฟนได้ง่ายนะครับด้วยความที่ดาวพุธเองนะครับได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินนะครับเป็นคนที่อาจจะกวนโอ๊ยสักนิดนึงแต่ดูตามนี้จะค่อนข้างดื้อนะครับแต่อาจารย์มองว่าเป็นคนที่ วางตัวได้ค่อนข้างดีนะครับดูตามนี้แล้วดาวพุธที่ย้ายราศีนั้นได้โจโลเลิกเพราะฉะนั้นจะเป็นแฟนกันแบบไวว่องว่องไวก็คือถ้าเขาชอบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะนำพาตัวท่านกับท่านเนี่ยให้เป็นแฟนกันได้เองนะครับถ้าสมมุติอาจารย์เป็นผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงเขาก็อาจจะมีแผนมีการทอดสะพานให้อะไรลักษณะนั้นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างแต่ว่าดูตามนี้แล้วนะครับอังคารกับศุกร์ที่อยู่ตามนี้นะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าดูตามนี้น่าจะเป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรลักษณะนั้นครับก็มีมุมดาวให้ดีๆนะครับแต่ว่าถ้าจะเอานิสัยร่ำรวยนะครับหาเงินเก่งๆมีตังค์เยอะๆอาจารย์ว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภามีนามากกว่านะ ทีนี้มาดูเกี่ยวกับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับมุมที่จะทะเลาะกันเลิกกันนั้นไม่มีแต่ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่9อาจจะมีปากเสียงกันบ้างนะครับเกี่ยวกับครอบครัวการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยนะครับในช่วงดังกล่าวแล้วท่านก็ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจด้วยนะครับถ้าแฟนตกงานอยู่นะครับในช่วงดังกล่าวจะมีเกณฑ์ได้งานหลังจากวันที่9มกราคมไปแล้วการเงินของแฟนนะครับจะมีเข้ามาพอสมควรแต่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในช่วงนี้ท่านกับแฟนท่านมีเกณฑ์ตั้งครรภ์หรือมีเกณฑ์มีบุตรค่อนข้างสูงนะครับส่วนด้านสุขภาพของแฟนนะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่9ต้องระวังที่สุดนะครับหลังจากนั้นดูแล้วไม่น่าจะหนักหนาแต่ว่าให้ระวังเรื่องความร้อนแล้วก็ระวังน้ำร้อนลวกขานิดนึงเพราะฉะนั้นกินก๋วยเตี๋ยวเอาอกชิดโต๊ะไว้ครับอย่าให้ชามก๋วยเตี๋ยวมันตกลงมาลวกขาอ่อนก็แล้วกันนะครับก็ฝากกดติดตามโหราพญายักษ์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ